เจียวไม่อ้อมหอมนะครับ เจียวกระเทียมไม่อ้อมหอม เจ้าเจ้าเตยขึ้นมาเนี่ยเมนูปันนี้แหละง่ายๆเอา ผัดอันนี้ให้ซุปอุ้ยอุ้ยกระเด็นว่ะ กุ้งมีน้ำ ผัดผัดไอแบบผัดไอนี่ให้ซุปก่อนเอา แล้วตั้งกระปรุงเครื่องไอ้นี่ก็มีรสดีกับน้ำตาลผสมกันอยู่ใส่ลงไปเลย พอเราตำเสร็จแล้วเราก็ไม่ต้องปรุงอีกทีเลยเลยง่ายๆเลยทีนี้ อ่า สุกแล้ว ตักขึ้นก่อน ตักใส่ถ้วยไป เดี๋ยวอันนี้เอาน้ำมันออกก่อน ล้างออกไปก่อนครับ ทีนี้ เราจะมาพัด ไม่จะมาพัดเลย มาตอดไก่ดาว ตอดไก่ดาวนี่ต้องแยกไก่ขาว กับไก่แดงออกจากกันก่อน แค่นี้แหละอย่าใส่มาก ไก่ขาวใส่ลงไป ไปนิดหนึ่ง ไข่แดงโรยบนนะ โรยไปเลย ทีนี้ก็ ใส่กุ้งเลยครับ กุ้งที่เราตอนเล็กเดียว เดี๋ยวได้นะ บอกจะคิดจะไฟแรง ใส่กุ้งลงไปเลยปันนี้เลยครับ ใส่กุ้งที่เราทำเล็กเดียวนี้ อืม เอาน้ำมันกันเอา ปิดไฟ รอให้มันงวดงวดสักนิดนึงแล้วถึงก็ตักกาวใส่บนกาวได้เลยครับ ง่ายๆแต่ร้อยครับ <laughs> เอาไปจัดจานกันครับ วางคนนี้เลย อืม เอากุ้งขึ้นมาบนนี้เอา แล้วตึงก็ โรยด้วย พริกน้ำปลาที่ตั้มเอาไว้ จะได้ไม่เลี่ยน ตกแต่งด้วยกระเทียมครับ นี่กระเทียมปันนี้กัน จนตำตำนี่นี่โรยแน่นอน เอา